พี่น้องที่เกิดในวันเสาร์ครับในช่วงเดือนกันยายนพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า มีดวงเดอะเดทนะครับความพลัดพรากความสูญเสียการเปลี่ยนแปลงการโยกย้ายที่อยู่ที่ทำงานซึ่งจะเกิดขึ้นมาในช่วงเดือนกันยายนนี้นะครับในหลายท่านที่ได้ฟังคำเกริ่นแล้วอาจจะเสียใจตกใจแต่อย่างไรก็ตามนะครับถ้าท่านพลาดดูคลิปนี้ท่านคงจะไม่รู้ว่าโอกาสของท่านยังมีเส้นทางที่จะผ่านพ้นจากจุดที่มีปัญหาจุดที่ไม่ดียังมีพร้อมท่านไปดูในรายละเอียดในคลิปนี้กันได้เลยนะครับ สวัสดีครับพี่น้องชาววันเสาร์ครับคลิปนี้จะเป็นการพยากรณ์ดวงของคนที่เกิดในวันเสาร์ในช่วงเดือนกันยายนพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ก็เป็นการพยากรณ์ดวง ในวงกว้างๆไม่ได้จำเพาะเจาะจงว่าเป็นดวงท่านผู้ใดผู้หนึ่งโดยเฉพาะโอกาสที่จะผิดพลาดไปจากชีวิตของท่าน ก็มีไม่น้อยเหมือนกันนะครับ ท่านที่เข้ามาดูก็ขอให้ใช้วิจารณญาณในการดูควบคู่กันไปด้วยเพื่อที่ท่านจะได้มองเห็นเข้าใจในแนวทางของชีวิตที่ผ่านมาจากมุมมองของการพยากรณ์นะครับก็แน่นอนที่สุดว่ามันอาจจะไม่ตรงทั้งหมดก็ขอให้ใช้วิจารณญาณควบคู่กันไปด้วยขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาดู และยังช่วยกรุณากดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับหมอฮักนะครับ สำหรับท่านที่ต้องการดูดวงเป็นการส่วนตัวก็แอดไลน์เข้ามาจาก ไอ ดี ไลน์ฮักดูหรือไม่ก็จากหมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ แปด หนึ่ง หก เก้า เจ็ด หนึ่ง หก สี่ ห้า นะครับ เอาละครับทีนี้เราก็จะมาดูกันว่าเส้นทางดวงของคนที่เกิดในวันเสาร์ ในช่วงเดือนกันยายนพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า จะเป็นอย่างไรบ้างเรื่องของการงานการเงินความรักปัญหาอุปสรรคหรือว่าทิศทางแนวทางของการแก้ไขนะครับ มาดูกันได้เลยนะครับ เรามาเริ่มต้นจากเรื่องที่หนึ่ง คือเรื่องของการงานชาววันเสาร์จะมีทิศทางการงานเป็นอย่างไรทาโร่ใบที่หนึ่งในส่วนนี้คือแปดถ้วยนะครับมาแปดถ้วยก่อนแปดถ้วยคือการก้าวพ้นจากปัญหา สำหรับท่านที่เคยเจอปัญหาเจออุปสรรคเจอความยุ่งยากลำบากใจเจอความที่งานมันไม่ก้าวหน้า ในช่วงเดือนกันยายนนี้จะมีแนวโน้มมีทิศทางที่ดีที่ท่านจะสามารถเปลี่ยนแปลง จากจุดที่ไม่ดีไปสู่จุดที่ดีขึ้นกว่าเดิมนะครับอันนี้มาเพื่อเป็นแรงใจสำหรับท่านที่กำลังมีปัญหาก่อนเลยนะครับท่านมีโอกาสที่จะเติบโตเปลี่ยนแปลงบางคนอยากย้ายงานบางคนอยากจะเปลี่ยนแปลงงาน ก็มีโอกาสที่จะได้รับความสมหวังหมายถึงตำแหน่งที่จะดีขึ้นด้วยที่ งานที่มีอุปสรรคก็จะแก้ไขได้ดีขึ้นบางคนก็จะมีการเดินทางออกต่างจังหวัดย้ายที่ทำงานในช่วงนี้นะครับนี่คือบทบาทของการงานที่มีแนวโน้ม จะดีขึ้นจากคนที่มีปัญหานะครับไม่ว่าจะงานส่วนตัวงานประจำก็มีโอกาสดีเช่นเดียวกันนะครับเป็นภาพรวมของการงานที่เปลี่ยนแปลงโยกย้ายแล้วก็มีโอกาสดีขึ้นนะครับ ต่อมาเราจะมาดูส่วนที่สองนะครับเป็นสองเหรียญนี้เป็นเรื่องของการจัดการบริหาร เงินนะครับรายจ่ายรายรับให้เกิดความสมดุลความลงตัวได้มาแล้วดูแลการจัดการซึ่งก็จะเป็นส่วนหนึ่ง ในแนวทางชีวิตของท่านนะครับอาจจะเป็นการลงทุนการจัดการภาระหนี้สินทั้งหลายทั้งปวงด้วยนะครับซึ่งก็ถือว่าอยู่ในช่วงเวลาที่จะต้องจัดระเบียบมีความรอบคอบไม่ใช่ว่าได้มาเท่าไหร่ใช้จ่ายไปหมดนะครับอันนี้ก็การจัดการที่ดีก็จะทำให้ท่านสามารถแก้ไขปัญหาต่างๆได้ด้วยนะครับ ต่อมาเราจะมาดูส่วนที่สามนะครับเป็นเก้าไม้เท้านะครับนี่คือเรื่องของการงานที่เติมเข้ามาเสริมเข้ามา งานเยอะนะครับพี่น้องชาววันเสาร์ในช่วงเดือนกันยายนนี่ว่างานประจำที่ทำอยู่แล้วก็ยังตามมาด้วยงานที่มันเป็น ส่วนที่เสริมเข้ามาเป็นอาชีพเสริมเป็นงานเสริมเข้ามาเป็นงานฟรีแลนซ์ที่จะตามเข้ามาอีกถือว่าคนที่รอคอยงานคนที่อยากทำงานเยอะๆนะสมใจนึกนะครับสมใจอยากนะทีนี้นะครับเพียงแต่ว่าท่านต้องจัดการแบบบริหารเรื่องเวลาด้วยนะบางทีอาจจะมีความยุ่งยากความลำบากใจในการที่จะทำงานได้หลายอย่างพร้อมๆกันไปในเวลาเดียวกันด้วยนะครับอาจจะรวมถึง เรื่องของ สุขภาพด้วยนะครับอันนี้สำคัญอย่ามองข้ามนะครับทำงานมากหักโหมงานจนเกินไปก็อาจจะมีปัญหาเรื่องของสุขภาพด้วยนะครับ ต่อมาเราจะมาดูเรื่องที่สองคือเรื่องของการเงินรายได้รายรับทั้งหลายทั้งปวง ดีหรือไม่ดีหรือว่ามีอะไรที่ควรระวังมาดูกันนะครับเรามาเริ่มต้นจากทาโร่ใบที่หนึ่งในส่วนนี้กันนะครับเป็นแปดเหรียญ แปดเหรียญคือรายรับนะครับพี่น้องชาววันเสาร์ครับเดือนเดือนกันยายนนี้มีรายรับเข้ามา ค่อนข้างที่จะชัดเจนมาจากอาชีพเสริมที่ได้เข้ามาด้วยนอกเหนือจากค่าตอบแทนรายได้ประจำเงินเดือนประจำสำหรับคนที่ทำงานประจำนะครับท่านยังมีโอกาสที่จะมีรายได้ที่มันเสริมเข้ามาจากอาชีพพิเศษพิเศษความรู้ความสามารถค่าตอบแทนตรงนั้นตรงนี้จะหมุนเข้ามาทำให้สภาพของการเงินชาววันเสาร์ยังมีความคล่องตัวมีรายได้เข้ามาตลอดในช่วงเดือนกันยายนนี้นะครับ ประการต่อมาเราจะมาดูส่วนที่สองเป็น เรื่องของความรู้ความสามารถพิเศษด้วยนะครับเป็นเมจิเชียน คนวันเสาร์เป็นคนที่มีบุคลิกพิเศษเรียนรู้อะไรได้แบบรวดเร็วขึ้นนอกจากนี้ยังสามารถที่จะสร้างอะไรก็ประสบผลสำเร็จด้วยรวมทั้งการหารายได้การสร้างรายได้ค่อนข้างที่จะโดดเด่นมากๆนะครับในการที่ท่านจะใช้ความรู้ความสามารถแปลเรื่องของสติปัญญาทั้งหลายทั้งปวงให้เปลี่ยนเป็นเงินทองได้สบายๆรวมทั้งเรื่องของความมหัศจรรย์ไม่น่าเชื่อเหลือเชื่อนะครับสิ่งที่ท่านจะได้มาก็อาจจะมาจากเหตุการณ์แปลกๆประหลาดๆหรือไม่ก็น่าอัศจรรย์ด้วยนะครับเป็นดวงพิเศษมากๆในช่วงเดือนกันยายนนี้นะครับ ประการต่อมาเราจะมาดูส่วนที่สามในเรื่องของการเงินนะครับเป็นห้าดาบนะครับอันนี้ถือว่าเป็นเรื่องที่ควรระวัง เพราะว่าอาจจะมีคนมาทำให้ท่านเสียทรัพย์ง่ายๆทำให้เสียเสียโอกาสด้วยก็อาจจะเกิดขึ้นง่ายๆนะครับเพราะฉะนั้นต้องระมัดระวังคนที่จะเข้ามาในวงจรชีวิตของท่านบางคนเข้ามาแบบเป็นมิตรแต่ในเบื้องหลังก็อาจจะทำให้ท่านพลาดโอกาสด้วยเอกสารสัญญาการเงินด้วยการกู้ยืมการทำให้เสียทรัพย์ทั้งหลายทั้งปวงเหล่านี้นะครับต้องระวังดีๆป้องกันไว้ก่อนดีกว่านะครับเพื่อไม่ให้เกิดข้อผิดพลาดในส่วนที่จะทำให้ท่านสูญเสียโอกาสทางด้านของการเงินไปนะครับต่อมาเราจะมาดูส่วนที่สามนะครับเป็นเรื่องของความรักเรื่องครอบครัว ชาววันเสาร์จะเป็นอย่างไรนะครับมาดูกันนะครับมาเริ่มต้นจากทาโร่ใบที่หนึ่งเป็นสาม ไม้เท้านะครับเอาเริ่มต้นจากคนที่กำลังอยากจะมีความรักกันก่อนนะครับ มีความรักได้นะครับท่านสามารถที่จะ สร้างโอกาสดีๆนะครับเดินทางไปพบปะคนรักของท่านทำสัญญาที่ดีๆเข้ามาสานต่อความสัมพันธ์ที่เริ่มต้นแล้วเดินหน้าต่อไปแบบมีความ สวยงามได้นะครับมีความสมหวังต่อไปในอนาคตนะครับอันนี้เป็นจุดที่สำหรับคนที่กำลังมีความรักเริ่มต้นความรักแล้วมีโอกาสที่ดีต่อไปนะครับ ประการต่อมามาดูส่วนที่สองเป็นเด็กถือเหรียญนะครับเด็กถือเหรียญเป็นบรรยากาศดีๆในครอบครัวลูกหลานบริวารนะครับก็จะเป็นเรื่องของการเงินเข้ามาเกี่ยวข้องด้วยนะครับไม่ว่าจะเป็นการดูแลซึ่งกันในการการที่ได้รับเข้ามาก็จะเป็นบรรยากาศที่มีความสุขมีความสมบูรณ์มีความเข้าใจซึ่งกันและกันในส่วนนี้นะครับ ต่อมาเราจะมาดูส่วนที่สามเป็นราชินีถ้วยนะครับอันนี้ยก ยกขึ้นมาอีกนิดนิดหนึ่งนะครับว่าสำหรับคนที่อยู่กันคนละที่ ทำงานคนละที่หรือไม่ก็อยู่ห่างไกลกัน โดยเฉพาะท่านสุภาพสตรีที่สวขึ้นมาหน่อยท่านอาจจะกำลังรอคอยในการที่จะเติมเต็มเข้ามาในเรื่องของความรักนะครับภาพรวมของงานของการเงินยังดีแต่ว่าท่านกำลังขาดปัจจัยภายในจิตใจนะครับรอคอยความรักอยู่นะครับก็เป็นช่วงเวลาของการรอคอยหรือไม่ก็อาจจะมีการเปลี่ยนแปลงย้ายที่อยู่ที่ทำงานไปในช่วงเวลานี้ก็อาจจะทำให้ ความคิดถึงเข้ามาความ อะไรอาวรณ์กันเกิดขึ้นมาเนี่ยว่าแล้วก็คาดหวังว่าเมื่อไหร่จะได้เจอกันมันก็อาจจะเป็นความทุกข์เล็กๆเข้ามาด้วยในช่วงนี้นะครับ ต่อมาเราจะมาดูเรื่องที่สี่คือเรื่องทิศทางแนวทางของการแก้ไขปัญหาและรวมทั้งข้อแนะนำสำหรับชาววันเสาร์นะครับว่าเป็นอย่างไรมาดูกันครับเริ่มต้นจากทาโร่ใบที่หนึ่งเป็น Temperance คือการเปลี่ยนแปลงนะครับชีวิตยังมีการเดินทางยังมีความเคลื่อนไหวยังมีการเปลี่ยนแปลงยังมีโอกาสดีๆที่จะหมุนเข้ามาอะไรที่แย่ๆก็มีแนวโน้มที่จะเปลี่ยนแปลงไปสู่จุดที่ดีขึ้นนั่นคือภาพของความ ที่เรายังต้องเดินหน้าต่อไปมีเป้าหมายที่พุ่งไปข้างหน้าแล้วค่อยๆสร้างมันขึ้นมาให้เกิดเป็นสิ่งที่สำเร็จต่อไปในอนาคตนะครับสำหรับท่านที่รอคอยเรื่องของการงานมีโอกาสที่จะเปลี่ยนแปลงการงานได้มีงานเข้ามามีบรรยากาศดีๆเข้ามามีการที่ท่านจะได้รับความสมหวังในสิ่งที่รอคอยการเงินก็เช่นเดียวกันมีโอกาสที่จะได้รับเงินเข้ามาโอกาสดีๆเข้ามาในช่วงต่อจากนี้รวมทั้งเรื่องของการเปลี่ยนแปลงในทางที่ดีของเรื่องความรักก็ยังเป็นจุดที่น่าพอใจอยู่นะครับ ประการต่อมาเราจะมาดูส่วนที่สองเป็นหนึ่งถ้วยเป็นเรื่องของอารมณ์บรรยากาศนะครับพออะไรที่มันดีๆขึ้นมาก็จะทำให้จิตใจแจ่มใสเบิกบานอารมณ์ดีบรรยากาศดีโลกสวยงามไปด้วย อันนี้เป็นจุดที่ท่านสามารถที่จะค่อยๆแก้ไขจากจุดที่ไม่ดีอารมณ์แย่ๆอารมณ์เสียหรืออะไรต่างๆเหล่านี้ก็สามารถที่จะค่อยเปลี่ยนทัศนคติปรับมุมมองตัวเองให้มีบรรยากาศที่ดีขึ้นเพื่อโอกาสเพื่อสิ่งใหม่ๆเพื่อสิ่งที่ดีที่จะหมุนเข้ามาโดยเฉพาะทางด้านจิตใจด้วยนะครับ ประการต่อมาเราจะมาดูส่วนที่สามเป็นสี่เหรียญนะครับอันนี้เป็นข้อแนะนำแนวทางสำหรับการที่เราจะบริหารการเงินให้เกิดประโยชน์นะครับเพราะว่าพี่น้องชาววันเสาร์นะครับมีรายรับเข้ามามีรายจ่ายมีการจัดการบริหารควบคู่กันไปด้วยนะครับเพื่อให้เกิดประโยชน์มากที่สุดจัดการดูแลแล้วท่านก็จะมีโอกาสดีในเรื่องของการเงินตามมาเกิดความมั่นคงต่อไปนะครับ ทีนี้เรายังมีไพ่ทาโร่ใบที่สิบสามเพื่อเป็นการประกอบคำพยากรณ์ข้อแนะนำแนวทางชีวิตของคนที่เกิดในวันเสาร์ในช่วงเดือนกันยายนนะครับเป็นอย่างไรมาดูกันครับเป็นเดทนะครับเป็นเดทคือความสูญเสียความพลัดพรากการเปลี่ยนแปลงการย้ายที่อยู่ที่ทำงาน อาจจะเป็นเดือนของการเปลี่ยนแปลงนะครับบางคนย้ายงานบางคนย้ายที่อยู่อาศัยบางคนที่อาจจะมีความจำเป็นพลัดพรากจากกันไปในช่วงเวลานี้ด้วยภาระหน้าที่หรือว่าด้วยเหตุการณ์อะไรก็ตามนะครับก็เป็นสิ่งที่พี่น้องชาววันเสาร์ต้องวันเสาร์ต้องเรียนรู้ต้องเข้าใจเหตุผลแนวทางทิศทางของการเปลี่ยนแปลงรวมทั้งเรื่องของสุขภาพนะครับอันนี้ก็ฝากไว้เป็นสิ่งที่ควรระวังนะครับบริหารดูแลสุขภาพร่างกายและจิตใจเพื่อไม่ให้เกิดปัญหาขึ้นมาก็จะเป็นทางเลือกทางเดินที่ดีที่สุดในช่วงเดือนกันยายนนี้ด้วยเช่นเดียวกันนะครับ สรุปดวงของคนที่เกิดในวันเสาร์ในช่วงเดือนกันยายนพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า โอกาสของการงานนะครับท่านมีแนวโน้มที่จะมีงานเข้ามาเยอะใครที่รอคอยงานจะมีงานเข้ามาไม่ว่างานประจำงานจรงานฟรีแลนซ์นะครับการบริหารเวลาการบริหารงานก็ยังเป็นส่วนที่สำคัญด้วยเช่นเดียวกันนะครับรวมทั้งท่านมีโอกาสที่จะก้าวพ้นจากปัญหาแก้ไขอุปสรรคได้จะมีการเปลี่ยนแปลงไปสู่ทิศทางที่ดีขึ้นในเรื่องของการงานนะครับมีการเปลี่ยนแปลงมีโอกาสใหม่ๆเข้ามาแล้วก็จะมีแนวโน้มทิศทางที่ดีขึ้นนะครับสำหรับเรื่องของการงานการเงินมีโอกาสดีที่ท่านจะใช้ความรู้ความสามารถประสบการณ์เฉพาะด้านเฉพาะทางสร้างเงินเข้ามาแบบจำนวนไม่น้อยทีเดียวนะครับรวมทั้งอาชีพพิเศษอาชีพเสริมก็จะเป็นส่วนหนึ่งของรายได้ที่มาไม่น้อยด้วยเช่นเดียวกันนะครับแต่อย่างไรก็ตามท่านมีเรื่องต้องควรระวังค่าใช้จ่ายอาจจะมีเข้ามาตลอดในช่วงเดือนกันยายนนี้นะครับรายจ่ายเยอะได้เยอะก็จ่ายเยอะต้องบริหารต้องจัดการการเงินด้วยความระมัดระวังรวมทั้งเรื่องของท่านอาจจะมีส่วนต้องเสียทรัพย์เสียเงินหรือว่าผิดพลาดในเรื่องของการเงินเพราะคนเข้ามาสร้างปัญหาให้ก็ต้องฝากไว้เป็นแนวทางเพื่อที่จะได้ดูแลในส่วนนี้ด้วยความระมัดระวังด้วยนะครับส่วนทิศทางแนวทางของความรักแบ่งเป็นสองเรื่องสำหรับท่านที่กำลังรอคอยความรักกำลังจะมีความรักท่านสามารถสานต่อความรักได้ดีต่อไปเกิดความมั่นใจเกิดความเข้าใจซึ่งกันและกันได้สำหรับคนที่มีครอบครัวก็จะมีบรรยากาศของลูกของหลานเติมเต็มเข้ามาในช่วงเวลานี้แต่สำหรับคนที่กำลังมีการเปลี่ยนแปลงเรื่องของการงานสถานะของการงานที่มีการโยกย้ายเปลี่ยนแปลงเข้ามาก็อาจจะเกิดความรู้สึกที่ไม่ค่อยดีเท่าไหร่รู้สึกว่าเรากำลังจะขาดส่วนใดส่วนหนึ่งไปในเรื่องของความรักนะครับก็ฝากไว้ในส่วนนี้เป็นกำลังใจให้สำหรับคนที่อาจจะกำลังรอคอยความรักหรือว่าความรักที่คนรักของท่านก็อาจจะมีการโยกย้ายที่ทำงานเปลี่ยนแปลงที่อยู่กันไปในช่วงเวลานี้ด้วยนะครับส่วนโอกาสทิศทางทั้งหลายทั้งปวงท่านยังมีแนวโน้มมีทิศทางที่ดีขึ้นนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการงานการเงินความรักบรรยากาศที่ดีขึ้นก็พร้อมที่จะหมุนเข้ามาในเส้นทางวงจรชีวิตของคนที่เกิดในวันเสาร์นะครับแต่อย่างไรก็ตามก็ยังต้องระมัดระวังเรื่องของสุขภาพเรื่องของเหตุการณ์บางอย่างที่อาจจะเกิดขึ้นมาจากความพลัดพรากความสูญเสียก็ฝากไว้เป็นแนวทางสำหรับพี่น้องที่เกิดในวันเสาร์นะครับ เอาละครับวันนี้หมอฮักพยากรณ์ดวงของคนที่เกิดในวันเสาร์ในช่วงเดือนกันยายนพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า มาครบทั้งเรื่องการงานการเงินความรักปัญหาอุปสรรคหรือว่าแนวทางทิศทางของการแก้ไขรวมทั้งโชคลาภวาสนาโอกาสดีๆของชีวิตด้วยนะครับเป็นอย่างไรบ้างก็ฝากกันไว้เป็นแนวทางเป็นการพยากรณ์ดวงในวงกว้างๆไม่ได้จำเพาะเจาะจงว่าเป็นดวงท่านผู้ใดผู้หนึ่งโดยเฉพาะโอกาสที่จะผิดพลาดไปจากชีวิตของท่าน ก็มีไม่น้อยเหมือนกันนะครับท่านที่เข้ามาดูก็ขอให้ใช้วิจารณญาณในการดูควบคู่กันไปด้วยขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาดูและยังช่วยกรุณากดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับหมอฮักสำหรับท่านที่ต้องการดูดวงเป็นการส่วนตัวก็แอดไลน์เข้ามาจาก ไอ ดี ไลน์ฮักดูหรือไม่ก็จากหมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ แปด หนึ่ง หก เก้า เจ็ด หนึ่ง หก สี่ ห้า เอาละครับวันนี้ขอลาไปก่อนขอให้ชาววันเสาร์ทุกท่านทุกคนจงได้พบแต่สิ่งที่ดีๆมีความสุขความสมหวังความมั่นคงเรื่องของการงานการเงินด้วยความรักและก็ขอให้มีสุขภาพแข็งแรงกันทุกท่านทุกคนนะครับสวัสดีครับ